สวัสดีครับนักเรียนสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในหัวข้อเรื่องการบวก ลบเศษส่วนนะครับโดย teacher ทิวากรประชาโรจน์ครับ ในหัวข้อแรกนะครับเรามาดูการบวกและการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะครับ ตัวอย่างที่ 1 หาผลบวกของเศษ1ส่วน8บวกเศษ3ส่วน8นะครับวิธีทำคือนำตัวเศษบวกกันนะครับตัวส่วนคงเดิมนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ เศษ1ส่วน8บวกเศษ3ส่วน8นะครับ ให้เรียนสังเกตตัวส่วนนะครับตัวส่วนคือตัวที่อยู่ข้างล่างนะครับนักเรียนจะเห็นว่า เป็น8เท่ากันแล้วนะครับดังนั้นให้เรียนสามารถนำตัวเศษไปบวกกันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนในรูปของ1บวก3ส่วนด้วย8นะครับ1บวก3เท่ากับ4ส่วน8นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าเศษ4ส่วน8ยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถทำให้เศษ4ส่วน8เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ โดยการนำ4มาหารทั้งเศษและส่วนนะครับ จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน2เพราะฉะนั้นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ4ส่วน8เท่ากับเศษ1ส่วน2ดังนั้น ผลบวกของเศษ1ส่วน8บวกเศษ3ส่วน8มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2ครับ หลักการสำคัญของการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะครับคือให้นำตัวเศษบวกกันโดยตัวส่วนคงเดิมนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างของการลบนะครับ จากโจทย์หาผลลบของเศษ5ส่วน6ลบเศษ1ส่วน6นะครับวิธีทำนำตัวเศษลบกันตัวส่วนคงเดิมนะครับ เศษ5ส่วน6ลบ เศษ1ส่วน6นะครับ นักเรียนจะสังเกตว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับก็คือ6นักเรียนสามารถนำตัวเศษไปลบกันนะครับ เขียนในรูปแบบลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับ5ลบ1เท่ากับ4ตัวส่วนเท่าเดิมคือ6นะครับ เศษ4ส่วน6ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนักเรียนต้องตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ โดยการหาจำนวนที่มากที่สุดที่หารทั้ง4และ6ได้ลงตัวนะครับ ซึ่งจำนวนนั้นคือ2นั่นเองนะครับ4หารด้วย2เท่ากับ2นะครับ6หารด้วย2เท่ากับ3เพราะฉะนั้นเราจะได้เศษส่วนอย่างต่ำ คือเศษ2ส่วน3นะครับ ดังนั้นเศษ5ลบ6ขออภัยครับเศษ5ส่วน6ลบเศษ1ส่วน6จะมีค่าเท่ากับเศษ2ส่วน3นะครับ หลักการสำคัญของการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะครับ คือให้นำตัวเศษลบกันโดยตัวส่วนยังคงเดิมนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการบวกและการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันบ้างนะครับจากตัวอย่างหาผลบวกของเศษ3ส่วน5บวกเศษ7ส่วน10นะครับวิธีทำคือทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับโดยในข้อนี้เราจะทำส่วนให้เป็น10นะครับ เศษ3ส่วน5บวกเศษ7ส่วน10นะครับ เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับ โดยการทำส่วนให้เท่ากันเราสามารถใช้ได้2วิธีนะครับก็คือวิธีคูณและวิธีหารนะครับขึ้นอยู่กับโจทย์ในข้อนั้นๆว่าเราจะเลือกใช้วิธีใดนะครับในข้อนี้นะครับ teacher จะเลือกใช้เป็นการ คูณนะครับเพื่อให้เป็น10นะครับโดย เลือกคูณตัวเศษ3ส่วน5นะครับ หาเลขมาคูณเพื่อที่จะให้ตัวส่วนเป็น10เท่ากันนะครับ ให้นักเรียนยึดที่ตัวส่วนเป็นหลักตัวส่วนตอนนี้คือ5นะครับ5คูณอะไรเป็น10ก็คือคูณ2ถูกไหมครับเมื่อเราคูณ2ที่ตัวส่วนตัวเศษก็ต้องคูณด้วยจำนวนเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตว่า ตัวเศษก็คูณด้วย2เหมือนกันนะครับ และบวก7ส่วน10 3คูณ2เท่ากับ6นะครับ5คูณ2เท่ากับ10บวกเศษ7ส่วน10นักเรียนสังเกตว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วถูกไหมครับจากนั้นเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วให้นำตัวเศษไปบวกกันได้เลยนะครับ สามารถเขียนอยู่ในรูปแบบนี้ได้นะครับ6บวก7ส่วนด้วย10นะครับ6บวก7เท่ากับ13ส่วนคงเดิมคือ10ผลลัพธ์ที่ได้คือเศษ13ส่วน10นะครับถ้ากรณีที่เป็นเศษส่วนแบบนี้นะครับเราจะเรียกว่าเศษเกินนะครับเศษเกินก็คือตัวเศษมากกว่าตัวส่วนเพราะฉะนั้นถ้าข้อไหนก็ตามที่เป็นเศษเกินนะครับเราจะนิยมตอบให้อยู่ในรูปของ จำนวนคละนะครับ ก็จะได้เท่ากับ1เศษ3ส่วน10ได้คำตอบแล้วครับ สำหรับการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนแล้วนำตัวเศษมาบวกกันโดยตัวส่วนคงเดิมนะครับ ต่อมาดูตัวอย่างการลบเศษส่วนที่ไม่เท่ากันนะครับจากตัวอย่างหาผลลบของเศษ2ส่วน3ลบเศษ5ส่วน12นะครับวิธีทำคือทำให้ตัวส่วนเท่ากันนะครับ โดยข้อนี้เราจะทำตัวส่วนให้เป็น12นะครับ จากเศษ2ส่วน3ลบเศษ5ส่วน12นะครับเราจะทำตัวส่วนให้เท่ากับ12นะครับ ก็จะได้เศษ2ส่วน3นะครับหาตัวมาคูณ โดยที่ยึดตัวส่วนเป็นหลักนะครับนักเรียนต้องหาว่า3คูณอะไรถึงจะได้12ก็คือคูณด้วย4นะครับเมื่อคูณ4ที่ตัวส่วนตัวเศษก็ต้องคูณด้วย4เหมือนกันนะครับ ลบ5ส่วน12นะครับ จะได้เท่ากับ2คูณ4เป็น8นะครับ3คูณ4เป็น12ลบ5ส่วน12นักเรียนจะเห็นว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วคือ12เท่ากันนะครับจากนั้นให้นำตัวเศษไปลบกันได้นะครับ จะได้8ลบ5ส่วนด้วย 12 นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้จะได้เศษ3ส่วน 12 นะครับ เศษ3ส่วน 12 เป็นเศษส่วนแท้นะครับ ก็คือเศษตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนะครับ แต่สังเกตว่ายังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ เราต้องตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ เลขที่หารทั้ง 3 และ 12 ได้ลงตัวคือเลขอะไรครับ คือเลข 3 นั่นเองนะครับ 3 หาร 3 เท่ากับ 1 12 หาร 3 เท่ากับ 4 นะครับ เพราะฉะนั้นในข้อนี้จะตอบเศษ1ส่วน 4 ครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ teacher ขอทบทวนใจความสำคัญของการบวกลบเศษส่วนนะครับ ใจความสำคัญคือ การบวกและการลบเศษส่วนต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน ถึงจะสามารถนำตัวเศษไปบวก หรือไปลบกันได้นะครับ การบวกหรือการลบเศษส่วนต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนนะครับ เราถึงสามารถนำตัวเศษไปบวกหรือลบกันได้นะครับสำหรับวันนี้ teacher ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ